ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
ออฟฟี่ แม็กซิม ขับรถหรูชนยับ โชคดีตำรวจเข้าช่วยเกือบไม่ได้เจอหน้าลูก เป็นอีกหนึ่งเน็ตไอดอลชื่อดังสำหรับออฟฟี่ แม็กซิม ที่เคยตกเป็นข่าวประเด็นดราม่าอยู่บ่อยๆ โดยล่าสุดเจ้าตัวก็ได้โพสต์ภาพรถยนต์ของเธอประสบอุบัติเหตุพร้อมทั้งระบุแคปชั่นว่า สวยละจะหลับบ้านจะทันเคอร์ฟิวไหม รถชนอีกอยู่คนเดียวด้วยเจริญละกูออฟเอ้ย กระจกบิดขนาดนี้ไปต่อยังไง หลังจากโพสต์ดังกล่าวถูกแชร์ออกไปนั้น ซึ่งก็มีเพื่อนๆคนสนิทและชาวเน็ตหลายคนแห่ถามอาการด้วยความเป็นห่วงกันอย่างล้นหลาม ซึ่งเจ้าตัวก็ได้เผยว่าปลอดภัยดีแล้วเพียงแต่ยังตกอยู่ในภาวะช็อก ส่วนเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นก่อนเคอร์ฟิวเพราะเธอนั้นรีบกลับบ้าน นอกจากนี้เธอยังโพสต์สภาพรถหลังเกิดเหตุพร้อมระบุแคปชั่นว่าเกือบไม่มีโอกาสได้กลับไปหาลูกแล้ว ถ้าถุงลมไม่ทำงานขอบคุณพี่ตำรวจค่ะ